สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่ง อินทผลัมครับที่ผมปลูกไว้ครับนะครับไปเบิ่งตามไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับเป็นหมากแล้วพี่น้องดกๆพี่น้องนี่นะครับ นี่ครับเป็นปีที่สี่ปีที่สี่กว่าๆปี ส่วนนี้เขาปีที่ห้าพี่น้องก็ออกหมากดกๆพี่น้อง นะครับผมก็เลยบ่ได้ผสมพี่น้องบ่ทันผสมเกสรว่าผม บ่ได้ปลูกขายเดี๋ยวพี่น้องปลูกกินลองเบิ่งครับเห็นเขาเจ้าปลูกนะครับ เอาพอซิมกันนะพอมันเสียมันหวานบ่พอ ซิมมึงดู
หวานหวาน
บ่ทันได้กินอยู่ว่าหวานหรอ หวานบ่
หวานอยู่
แสดงว่าลอยกินเรื่อยเลยนี่ โอ้ย มาลอยกินเรื่อยแม่นบ่ กระโผดเนาะ <laughs> จะเมียนเพิ่น นี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับเขาปีที่ห้าแล้วพี่น้อง ดกดกพี่น้อง หวานยุ่นบ่พอ
หวานอยู่
โอ้ เดี๋ยวเขามันหวานปีหน้าเขาจัง เอาหาเกสรตัวผู้มาผสม เนาะ นี่แหละครับพวใหญ่ๆพี่น้อง นับว่าดกอยู่ดีครับนี่ครับ ดกบ่พอจะว่า ดกอยู่ดีเนาะ พวละโลได้บ่จะว่า นี่ครับพี่น้อง พวปักใหญ่หนึ่งพี่น้องนี่ครับพวมันครับ ดกอีหลีพี่น้อง นี่ครับ เขาปีที่ห้าพี่น้องบอกออกดอกบอกหลายออกมาบอกดกหนึ่งครับ นี่ครับหวานอยู่นะพ่อ
หวานอยู่
แสดงว่ามันลอยซี่มีเรื่อยเด้นี่แม่นบ่
แม่นอยู่
โอ้ยตาย เดี๋ยวซิมก็บ่เบิดดอกมันหลายไปมันดกอยู่ นี่ครับปลูกล่องเบิงพี่น้อง เห็นก็จะปลูกก็เลยปลูกล่องเบิงครับ มีอยู่สองต้นพี่น้อง พูนต้นหนึ่งต้นนั้นบ่ทันออกดอกอยู่พี่น้องต้นนั้นแสดงว่าตัวผู้บ่ทันเห็นดอกนี่ครับ นี่ครับออกดอกออกมาต้นเดียวนี่ครับ ผมบ่ได้ห่อพี่น้องผมมัน เห็นเป็นมันเห็นออกดอกแล้วผมก็เลยเอาแค่อันก้นไม้มาสีดพี่น้องนะครับมันก็เลยจับดกๆพี่น้อง นี่ครับเข้าปีที่ห้านะครับต้นนี้ครับ นี่ครับ หดน้ำแต่หนาแรงนะพี่น้อง สองมือหดเท่านึงครับ ดูแลง่ายอยู่ครับพี่น้อง เอาฝุ่นที่เงามันพี่น้อง ให้ดกอีหลีครับ นี่ครับกำลังอิ่มพี่น้อง นี่ครับหมากบ่ใหญ่ปานใดเต็มต้นหนึ่งไปเดินซ่อนยังวะ นะครับ กำลังสุกกำลังอิ่มครับ เป็นตาสะอ่อนพี่น้อง หวานๆกรอบๆครับหมากมันครับแต่หมากมันบ่ใหญ่ที่พี่น้องมันบ่ได้ผสมเกสรเกสรครับพี่น้อง เดี๋ยวปีหน้าจังสิแก้มือใหม่พี่น้อง ครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่ติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ